สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันจันทร์ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
หุ้นบริษัท Samsung Electronics เพิ่มค่า 1.1%ในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณโมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาให้สัญญาณซื้อ ซึ่งขัดกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเรา ราคาหยวนดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด MACD กำลังส่งสัญญาณซื้อ รอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าดอลลาร์เพิ่มค่า 0.3%เทียบกับเยน โมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคากำลังส่งสัญญาณซื้อ ซีดอลลาร์2รายการเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ผลักให้ในรอบการซื้อขายล่าสุดมีการเพิ่มค่า 0.2% indicator ในการเทรดหรือ STO บ่งชี้โอกาสที่ซื้อ Ripple Labs ซึ่งพัวพันกับการต่อสู้ที่มีชื่อเสียงกับหน่วยงานกำกับดูแลหลักทรัพย์ของสหรัฐ มีความสนใจที่จะซื้อสินทรัพย์ Celsius Network ที่กำลังล้มละลาย Street ปิดการซื้อขายสัปดาห์ที่ผันผวนด้วยการชุมนุมของตลาดหุ้นในวงกว้างเนื่องจาก S&P 500 ทำกำไรต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 4 ติดต่อกัน ดัชนีอ้างอิงปิดสูงขึ้น 1.7% กำไรรายสัปดาห์อยู่ที่ 3.3% บริษัทสัญชาติจีน 5 แห่งซึ่งรวมถึงบริษัทพลังงานและเคมีชั้นนำของประเทศได้ถูกถอดออกจากตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กภายในสิ้นเดือนสิงหาคม ดัชนีชี้วัดราคาบ้านและที่อยู่อาศัย NAHB ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 14 นาฬิกา การประมูลตั๋วเงินคงคลังอายุ 3 เดือนของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 15:30 นาที การค้าปลีกของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา 2 นาฬิกา ผลผลิตอุตสาหกรรมของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา 2 นาฬิกา ผลผลิตอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 4:30 นาทีการใช้กำลังของภาคอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 4:30 นาที
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับบทวิเคราะห์ทางการเงินในวันจันทร์ของเรา ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันค้าขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน